หมายความว่าในการทดลองทั้งหมดเนี่ยยกเว้นเตาไฟฟ้าเราให้ใช้พิสัย 5 แอมป์ เอ้ยโทษที
อืม
ให้ใช้พิสัย 1 แอมป์เฉพาะเตาไฟฟ้าเท่านั้นที่ใช้พิสัย 5 แอมป์ปัญหาก็คือ สมมุติเขาทำตัวอื่นก่อน แล้วมาใช้เตาไฟฟ้าแล้วลืม ก็ยังเสียบ 1 แอมป์อยู่เราเตาไฟฟ้าเสียบลงไปเราก็จะพบว่าทันทีก็คือมิเตอร์จะขาดทันที นะครับ สิ่งที่ผมแนะนำก็คือถ้าเป็นไปได้ ควรจะเริ่มทำที่เตาไฟฟ้าก่อน โดยที่ ต่อไว้เลย 5 แอมป์ นะ ต่อไอ้ตัวนี้ ไว้ที่ 5 แอมป์ไว้เลย แล้วก็ ต่อวงจรเอาไว้เลยแล้วก็ทำเตาไฟฟ้าก่อน พอทำเตาไฟฟ้าเสร็จก็ทำตัวอื่นถามว่าทำไม เพราะว่าถ้าเราตามเตาไฟฟ้า 5 แอมป์ใช่ไหมครับแล้วเราลืมเราเอาตัวอื่นมาเสียบมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันกินไฟน้อยกว่า 5 แอมป์มันก็ไม่ขาด แต่ถ้าเกิดเราต่อ 1 แอมป์ไว้แล้วเราเอาเตาไฟฟ้าไปเสียบเนี่ย มันขาดทันทีแต่ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า เตามันมีจำกัดนะรู้สึกมันจะมีอยู่ 4 ตัวเพราะฉะนั้นมันก็จะอาจจะมีบางคนที่ต้องทำอุปกรณ์อื่นก่อนอันนี้เราก็ต้องเตือนเขา นะครับ เอาละ <coughs> ทีนี้พอเราต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับเราก็ เอา อุปกรณ์มาต่อนี่ก็เอาเตาไฟฟ้ามา ผมจะสาธิตเฉพาะเตาไฟฟ้าผมคิดว่าเวลาเราคงทำได้เฉพาะเตาไฟฟ้าอย่างเดียวเพราะตัวอื่นมันช้า มากนะแต่ว่าหลักการมันก็เหมือนกันนะก็คือเราก็เอาเตาไฟฟ้ามาเสียบ นะครับ แล้วในที่นี้เขาบอกให้วัดความต่างศักย์นะของ วงจรก็คือวัดที่ตัวภาระก็บอกเราก็เสียบเข้าไปที่ ปลั๊กไฟเลย ครับแล้วก็เปิดสวิตช์ นะฮะ สิ่งที่เราจะอ่านได้ก็คือเราก็จะอ่านกระแสนะครับที่ผ่านตัวแอมมิเตอร์ใช่สิครับเตา ตัวนี้ เคยเห็นเคยใช้ป่ะเตาแบบนี้
ขั้วไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ฮะ
ขั้วไหนก็ได้
ว่าไหนก็ได้ครับเพราะมันเป็นไฟกระแสสลับผมว่าถ้าคนรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยใช้เตาแบบนี้ นี่คือเตาไฟฟ้านั่นแหละเวลาเราใช้กระทะไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่ข้างในมันก็คือขดลวดความร้อนแบบนี้นะครับ <coughs> อันนี้นอกจากจะสอนแลบได้นะครับเรายังบอกได้เลยเนี่ย นี่แหละรู้จัก black body radiation ไหม ไอ้นี่คือ black body radiation เพราะอะไรจะเห็นว่าเมื่อกี้นี้มันเป็นขดลวดสีเทาๆใช่ไหมพอมันร้อนเสร็จมันเปลี่ยนสีเพราะว่ามันเกิดมันอุณหภูมิมันสูงขึ้นใช่ไหมมันก็เกิดการ แผ่รังสีนะครับ สิ่งที่จะต้องอ่านคือ กระแสที่ผ่านตัวภาระ นะตัวโหลด ความต่างศักย์ที่คร่อมตัวโหลด ซึ่งเราก็จะบันทึกค่าไว้ ในตารางนะ
3กับ4
ชนิดของตัวภาระเตาไฟฟ้านะความต่างศักย์ของตัวภาระก็เท่าไหร่ก็ว่าไปบันทึก
3กับ 4 3กับ 4
กระแสที่ผ่านตัวภาระเท่าไหร่ก็ว่าไป เพราะ
จำนวนรอบ
อันนั้นพอเราได้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
2.5 ได้ 3.4
เราก็จะได้ตัว I กับ V ออกมา อันต่อมาคราวนี้เราก็จะอธิบายกับนักเรียนว่า สิ่งที่เราจะวัดในที่นี้เนี่ยนะครับ เราจะวัดพลังงานที่ใช้จากตัวภาระ ซึ่งพลังงานที่วัดเนี่ยเราจะวัดจากมิเตอร์ตัวนี้ที่เราเรียกว่า kilowatt hour meter ผมก็จะบอกว่าถ้าใครอยู่หอพัก น่าจะรู้ดี หรือแม้แต่ใครอยู่บ้านเนี่ยไว้ตัวนี้คือตัวเก็บเงินเรา ใช่ไหมทุกเดือนเราก็ต้องมาเสียเงินกับตัวเลขที่อยู่บนมิเตอร์พวกนี้ นะครับ kilowatt hour meter <coughs> ถามว่าหน้าที่ของมันคืออะไรมันคือตัววัดพลังงาน ถ้าเราดูชื่อมัน มันชื่อ kilowatt hour meter หรืออาจจะเขียนว่า watt hour meter เหมือนกันใช่ไหมวัตต์คือหน่วยของ กำลัง hour คือหน่วยของเวลา กำลังคืออะไรกำลังคือพลังงานต่อเวลา เพราะนั้นเราเอากำลังคูณเวลา เวลาตัดกันก็คือพลังงาน เพราะนั้น kilowatt hour meter คือมิเตอร์ที่เราใช้วัด พลังงานครับ <coughs> สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะวัดพลังงานที่ใช้จากอุปกรณ์ ในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ว่า ถ้าเราจะวัดโดยการอ่านตัวเลขตรงๆเนี่ยมันไม่ไหวมันช้านะ กว่ามันจะขึ้นตัวเลขเนี่ยมันอาจจะคุณใช้ไฟทั้งเดือนมันก็จะขึ้นตัวเลขมาไม่กี่ตัว เพราะฉะนั้นถ้าจะอ่านตัวนี้คุณต้องใช้เวลาเป็นอาจจะเป็นวันดังนั้นเราก็จะไม่อ่านจากตัวเลขโดยตรง แต่เราจะอ่านจากการหมุนของแผ่นจานนะครับ บน kilowatt hour meter เนี่ย มันจะมีค่าคงตัวอยู่ อย่างนี้เขาจะเขียนไว้ว่า 1,000 rev per kilowatt hour REV ตัวนี้ revolution หมุนใช่ไหมครับ ก็หมายความว่าถ้าแผ่นจานนี้หมุนไป 1,000 รอบ พลังงานที่ใช้ผ่านตัวมิเตอร์ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ 1 กิโลวัตต์อาว เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้คือค่าคงตัวของมิเตอร์คือค่า K นะเราก็บอกโอเคค่า K ของมิเตอร์ก็คือในกรณีนี้คือ1,000 รอบต่อกิโลวัตต์อาวใช่ไหมครับเขาก็จะเขียนเอาไว้มี1,000 รอบต่อกิโลวัตต์อาว นะ ทีนี้ <coughs> ในกรณีของ เตาไฟฟ้าเนี่ย ไอตัวนี้มันกินไฟเยอะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า จำนวนรอบเนี่ยมันจะหมุนเร็วนั้นใน lab เนี่ยเราจะให้ทำนับจำนวนรอบเนี่ย20 รอบของเตาไฟฟ้า นะครับซึ่งเป็นไปได้จะเห็นว่ารอบหนึ่งใช้เวลาไม่กี่วินาทีเราก็วัดไป20 รอบ นับไป20 รอบ เมื่อพอเรารู้ว่าจำนวนรอบเป็น20 รอบเราก็จะคำนวณ พลังงานได้ถูกไหมครับ 1,000 รอบเท่ากับ1กิโลวัตต์อาว20 รอบเท่ากับเท่าไหร่ก็ไปเทียบอัตราส่วนเอา นะ เสร็จแล้ว <coughs> เขาจะให้จับเวลา ก็คือ20 รอบเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ทีนี้วิธีการนับรอบผมพูดข้ามไปนิดนึง บนแผ่นจานเนี่ยมันจะมีเป็นแถบเป็นป้ายสีดำเอาไว้เราก็นับจากตัวนั้นแหละเป็นตัวนับรอบ นะครับแล้วเราก็จับเวลา พอเราจับเวลาเรารู้พลังงานที่ใช้เราเอาค่าพลังงานหารด้วยเวลาเราจะได้กำลัง ของอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่ว่ามีกำลังเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เอาค่ากำลังหารด้วยผลคูณ IV เราจะได้ค่า power factor ออกมา ค่ากำลังหารด้วยผลคูณ IV เราจะได้ค่า power factor ออกมาเพราะว่า เนื่องจากว่าถ้าเราไปดูในทฤษฎีเนี่ยก็คือ <coughs> ปกติเราจะบอกว่า P เท่ากับ IV ใช่ไหมครับถ้าเป็นไฟฟ้ากระแสตรงคือกำลังเท่ากับกระแสคูณความต่างศักย์ แต่ในกรณีของ ไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยมันจะมีผลของเฟสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะถ้าเฟสต่างกัน90องศาเนี่ยเราจะพบว่าอุปกรณ์พวกนั้นจะไม่กินกำลังไม่กินพลังงานเลย ยกตัวอย่างเช่นตัวเก็บประจุ เวลาเราต่อตัวเก็บประจุเข้ากับวงจร AC เนี่ยตัวเก็บประจุจะไม่กินพลังงานเพราะอะไร เพราะว่าบางช่วง ไอ พลังงานที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะไปเก็บประจุเอาไว้ในตัวเก็บประจุแต่บางช่วงมันจะคืนกลับมาในรูปของประจุใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อคิดสุทธิแล้วตัวเก็บประจุจะไม่กินพลังงาน ขดลวดเหนี่ยวนำก็เหมือนกันเมื่อคิดสุทธิแล้วมันจะไม่กินพลังงานเพราะว่ามันจะเอาพลังงานไปเก็บในสนามแม่เหล็ก นะแล้วก็คืนมาในจังหวะที่เหมาะสม จะมีเฉพาะตัว R เท่านั้นที่กินพลังงานซึ่งจะเห็นว่ามันสมเหตุสมผลนะครับ เพราะอะไร เวลาเราเขียนแผนภาพเฟสเนี่ย มุมฟรีตัวนี้คือมุมระหว่างอะไรกับอะไร
V I กับ V
V กับ I ถูกไหมครับ ถ้าเรา project V ลงมาบนแกน I เราจะได้ VR เพราะฉะนั้น IV cos theta ก็คือ I คูณกับ VR ก็หมายความว่าไอ้ส่วนที่มันมีส่วนในการกินพลังงานของวงจรเนี่ยก็คือมีเฉพาะตัว R เท่านั้นตัว C กับตัว L เนี่ยไม่มีผลต่อการใช้พลังงานในวงจรนะครับ
รู้สึกว่า
นั้นเราก็เลยบอกว่าอันนี้เราก็สามารถจะคำนวณค่า power factor ทีนี้ไอเนี้ยที่ผมบอกก็คือว่า เราอาจจะพบว่าค่า cos phi มันมีค่ามากกว่า1 เพราะว่า
คือ ต่อไป
ในการวัดเนี่ยถ้ามันมี uncertainty เนี่ยเราพอหามาจะได้ cos phi เป็น 1 นิดๆอะไรพวกนี้ถ้าเป็น1
โลก
นิดๆอย่างนี้ผมถือว่ายอมรับได้แต่ถ้าใครหา cos phi ออกมาได้เป็น2ตรงนี้แสดงว่าต้องมีการวัดอะไรผิดบางอย่าง เสร็จแล้ว <coughs> พอคำนวณตรงนี้ได้แล้วนะฮะเขาก็จะให้ไปลองคำนวณว่าถ้าเราใช้อุปกรณ์ตัวนี้1เดือนใช้30วัน วันละ8ชั่วโมงเราจะต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ คราวนี้เรารู้แล้วเนี่ย30วันวันละ8ชั่วโมง8 3 24เราก็รู้จำนวนชั่วโมงที่ใช้ทั้งหมดใช่ไหม รู้จำนวนที่ใช้ทั้งหมดเรารู้กำลัง เราก็ไปคำนวณพลังงานที่ใช้ทั้งหมดได้ว่าเป็นกี่กิโลวัตต์อาวแล้วเราก็บอกว่า1กิโลวัตต์อาวเนี่ย เวลาเขามาเก็บเงินเราเขาก็บอกว่าอันนี้คือไฟ1 unit เพราะฉะนั้น1กิโลวัตต์อาวเท่ากับ1 unit แล้ว1 unit ในที่นี้เขาให้เท่าไหร่ไม่รู้3บาทมั้งเดี๋ยวนี้คงไม่ได้แล้วมั้ง2หรือ3บาทเนี่ยลองดูก็เขาให้คำนวณจำนวนเงินก็คำนวณไปก็คูณไปนะครับ ทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นก็คืออย่างที่บอก ตรงนี้ต้องระวังถ้าระหว่าง5แอมป์กับ1แอมป์ถ้าเกิดทำตัวอื่นก่อนต่อ1แอมป์แล้วมาต่อแล้วต่อเตาไป5แอมป์มันจะขาดแต่ถ้าทำเตาก่อนมันจะไม่มีปัญหา อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าใช้อุปกรณ์ตัวอื่นเช่นพวกหลอดฟลูออเรสเซนต์หรือว่าพัดลมเนี่ยนะครับมันจะช้ามากเพราะฉะนั้นนอกจากเตาเนี่ยผมมักจะบอกว่า ให้วัดจำนวนรอบเนี่ยแค่ 2-3 รอบเท่านั้น ก็คือวัดให้มันหมุนแค่2รอบหรือ3รอบเท่านั้น เพราะว่ามันจะช้าเอายกตัวอย่างเช่นถ้าเราลองเอาฟลูออเรสเซนต์มา ถ้าเราลองเปลี่ยนเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ แล้ว ลองดูเนี่ย คุณเห็นว่ากระแสนิดเดียวเพราะนั้นเราต้องมาเปลี่ยนเป็น1แอมป์แต่โอเคอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณดูแผ่นจานเห็นมันหมุนช้ามาก ถ้าหมุนช้าขนาดนี้20รอบทั้งชั่วโมงก็ไม่จบ นะเพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่าอันนี้เอาแค่2รอบหรือ3รอบพอส่วนใหญ่มันก็จะเอาแค่2รอบนั่นแหละบางคนยังถามมีการต่อรองเลยเอารอบเดียวแล้วคูณ2ได้ไหม เฮ้ยไม่ได้2รอบก็คือ2รอบนะ
สองรอบแล้วก็
แต่มันจะช้าอะไร มันจะช้ามากไอ้ตัวนี้มันจะช้าพัดลมก็จะช้า อันนี้คือสิ่งที่เราบอกเด็กได้เหมือนกันว่ามันหมายความว่าไอ้ตัวนี้ มันใช้พลังงานน้อยในขณะที่ให้ความสว่าง เทียบเท่ากับหลอดมีไส้แต่มันใช้พลังงานน้อยกว่าเพราะว่ามันไม่มีส่วนที่ต้องสูญเสียไปในรูปของความร้อนเท่ากับพวกหลอดมีไส้นะหลอดมีไส้คุณจะทำให้มันสว่างมากหมายถึงต้องทำให้มันร้อนมาก นะ black body radiation เพราะฉะนั้นมันก็จะสูญเสียพลังงานในรูปของความร้อนออกไปเยอะ ในขณะที่ตัวเนี้ย มันไม่เสียพลังงานในเรื่องของความร้อนเท่ากับตัวนั้นมันก็จะได้ใช้พลังงานน้อยกว่าซึ่งก็จะเห็นชัดเจนจากไอ้ตัวนี้นะครับว่ามันหมุนค่อนข้างช้า นะก็เอาแค่2รอบพอกรณีนี้ นะ โอเค เพราะนั้นก็ เรื่องอื่นก็คงไม่มีอะไรที่จะต้องระวัง นะครับ เน้นผมก็จะเน้น2ครั้ง3ครั้งว่าใช้ไฟ220โวลต์ระวัง นะฮะอย่างเบาๆก็สะดุ้งอย่างมากก็ตายดังนั้นก็ ไม่คุ้มที่จะมาตายในห้องแลบฟิสิกส์หนึ่งนะตายในหน้าที่แต่เอาหน้าที่นี้ไม่คุ้มก็ระวังบอกเขาก็บอกเขาให้ระวัง ดังนั้นผมว่าเดี๋ยวเวลาทำเนี่ยก็ทำเฉพาะเตาพอเพราะว่าเวลามันล่วงเลยมาเยอะแล้วส่วนไอ้ตัวนั้นก็วัดแป๊บเดียวแล้วก็ผลเนี่ยอาจจะเก็บเอาไว้นะครับจริงผลทุกอันเนี่ยผมว่าเราลองกลับไปคำนวณดูเราจะได้รู้ว่าผลการคำนวณเนี่ยมันควรจะออกมาในรูปแบบไหนนะเวลาติดทำแล้วมาถามเนี่ยเราจะได้รู้ว่า มีที่ถูกที่ผิดแค่ไหนยังไงนะฮะอ่ะลองดูครับ ร้อย
Stop.